Bangkok Gossip กระซิบ
ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะก๊อฟแก๊ปพร้อมกับรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบอยู่กับแขกรับเชิญที่มารอวิดีโอคอลอยู่แล้วค่ะ นางเป็นมือตบค่ะ วันนี้ก๊อฟแก๊ปจะต้องมาล้วงลึกค่ะ ว่ามือตบเนี่ยไม่รู้เขาฝึกยังไงนะคะ หุ่นถึงได้ล่ำแรงถึงได้เยอะแบบนี้อ่ะอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ คุณรัศมีแขสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่กอฟแก๊บ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้แหละฮะอยู่บ้านนะว่างไม่ได้ไปไหนเลยฮะช่วงนี้
วันนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปจะมาล้วงลึกค่ะ ต้องถามก่อนเลยคุณรัศมีแขค่ะ คุณเป็นลูกครึ่งอะไรคะย้ำอีกทีหนึ่ง
จริงๆแล้วคุณพ่อเป็นคนเซเนกัลฮะเป็นอเมริกันแต่ว่าเป็นชาวเซเนกัลส่วนคุณแม่เป็นเชียงราย
ค่ะ โอ้คุณก็มีเชื้อเหนือสิเจ้า
คนไทย แม่นเจ้าแม่นเจ้า
ว้าวแล้ววันนี้รู้สึกไงบ้างคะที่เป็นลูกครึ่งเซเนกัลแต่ได้มาคุยกับลูกครึ่งผีครึ่งคนอย่างพี่ก๊อฟแก๊ป
ก็รู้สึกดีฮะถ้าให้เตรียมตัวมากกว่านี้ก็คงเอาสายสิญจน์กับน้ำมนต์มาด้วยจากพี่ก๊อฟแก๊ปลงหม้อ
คุณรัศมีแขค่ะ ต้องถามก่อนชื่อจริงของคุณเนี่ย คือชื่ออัครพงษ์ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่นะพี่ใครบอก
อ้าวแล้วใครแล้วคุณชื่ออะไรคะชื่อจริง
ชื่อเจมส์
และชื่อภาษาไทยล่ะคะชื่ออะไร
แหมมันก็ทับศัพท์เนาะนายแจมนายแจม คุณแจมครับพอดีทางเรามีโปรโมชั่นนะคะคุณแจมค่ะคุณแจมครับถ้าคุณแจมซื้อหยุดค่ะคุณเจมส์
คุณเจมส์นะคะไม่ใช่คุณแจมตอนนี้คุณยังขายพวกผลไม้อยู่ไหมคะ
ขายอยู่บวยมะขามมะม่วงแล้วก็กล้วยกวน
มีอย.ใช่ไหมคะ
<laughs> คือกินได้ผลไม้อีแขไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยสำหรับใครที่เป็นลูกค้าประจำเราก็จะมีแบบตรวจไตประจำปีให้อะไรอย่างเงี้ย
คุณเป็นคนหุ่นดีมาก คุณชอบเล่นกีฬาคือวอลเลย์บอล แล้วนอกจากวอลเลย์บอลแล้วคุณยังออกกำลังกายอะไรอีกบ้างคะ
ก็จะมีวิ่งเคยไปวิ่งที่เบอร์ลินมาราธอนมาละแบดมินตัน แล้วก็พิกเกอร์บอลเซิร์ฟสเก็ตแขกก็จะเล่นประมาณแบบระยะทาง
ค่ะ
3-4 โลมีต่อยมวยตีเทนนิส
คุณออกกำลังกายแล้วหุ่นดีแบบนี้เนี่ยเลยถ่ายรูปลง IG เยอะมาก มีผู้ชายมาเตาะในแบบ inbox ไหมคะ
ไม่มีไม่มีมีตากล้องส่วนตัวเราก็จะถ่ายออกแนว art มันก็เป็นธรรมชาติ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปนะคะ แล้วขอละไว้ก่อน ช่วงหน้าเรายังมาคุยกับคุณรัศมีแขต่อค่ะ เรื่องการงานละครแล้วก็เรื่องความรักพักสักครู่ค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาเมาส์กับคุณรัศมีแขกันต่อละพร้อมทั้งอัปเดตผลงานและก็ความรักล่าสุด
เบรกนี้ค่ะยังอยู่กับคุณรัศมีแขเหมือนเดิม ละครที่เพิ่งจบไปของคุณแค้นรักสลับชะตา เป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้กับทางช่อง3
อุ้ย happy มากที่ดีใจเลยก็คือได้เล่นช่อง3เป็นเรื่องแรกโอ้โหตื่นเต้นมากคือฝันเลยอะเราดูละครมาตั้งแต่เด็กเงี้ยจนกระทั่งพี่อ้อมพิยดาติดต่อมาเราก็โอ้โหดีใจมาก
ผลงานในอนาคตล่ะคะคุณแขมีอะไรอีกไหมคะทางช่อง3
อันนี้ก็ขอฝากผู้ใหญ่
ค่ะ
นะฮะทางช่อง3พี่ไก่ก็เป็นคนหนึ่งก็ฝันเหมือนกันว่าฝันครั้งหนึ่งว่าอยากเล่นละครพี่ไก่แล้วก็ ผู้จัดอย่างพี่แอนอยากเล่นละครของพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
วกจากเรื่องงานมาเรื่องความรักบ้างตอนนี้ชีวิตรักเป็นไงบ้างคะ
คุณโจนาสจริงๆก็โอเคนะสำหรับแขกก็ไม่ได้เจอกัน2 ปีแล้วเพราะว่าโควิดไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะแต่สิ้นปีนี้น่าจะได้เจอกันละ
โทรคุยตลอด ได้ข่าวมาด้วยว่าคุณเป็นแฟนคลับตัวยงของลิซ่า
ก็เป็นติ่งน้อง
คุณต้องเต้นได้แน่นอนอยากเห็นช่วงบนสักแมตช์ได้ไหม
ด้วยสัตว์จริงนะต้องไปเรียนกับครูสอนเต้นเท่านั้น
ก๊อฟแก๊ปจะรอดูนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณรัศมีแขมากเลยค่ะที่ให้เกียรติรายการ Bangkok Gossip กับก๊อฟแก๊ปนางทำ ติ่งตัวจริงจ้า
รัดเกล้าก็คือไปซื้อที่อื่นก็ไม่ได้ต้องสั่งผักกาด
รายการหมดเวลาแล้วนะคะก๊อฟแก๊ปต้องขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ